สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิว Ford Ranger 4 ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 Turbo HI-RIDER WILDTRAK เกียร์AUTOนะคะ ปี 2021 คันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะแอดมินชอบมาก สภาพดีนะคะ สีดำนะคันนี้ ล้อแม็กนะคะ จากโรงงาน Ford เลย
คันนี้เป็นกระบะ 4 ประตูนะคะ เกียร์AUTOด้วย หายากนะ ลูกค้ามาไวไปไวอ่ะ คันนี้กระจกปรับไฟฟ้านะคะ เบาะหนังสภาพนี้เลย เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สภาพยังดีอยู่นะคะ พวงมาลัยมัลตินะคะ หน้าปัดสวยใช้ได้เลย คันนี้ไมล์วิ่งมา 49,000 กิโลนะ ไมล์อยู่ด้านขวา ไมล์แท้ไมล์จริงแน่นอนนะคะ
หน้าจอระบบสัมผัสมี Apple CarPlay อยู่แล้วนะคะ Ford เป็นปกติของเขานะคะ คันนี้สภาพดีมากอะแล้วแบบชุดแต่งเขาโอเคเลยนะ ภายในเขาอะ
ตะเข็บสีออกทองน้ำตาลนะ
ใช่ แล้วก็มีตัวบวกอยู่ตรงนี้ข้างๆเขา เปลี่ยนเกียร์ได้นะคะ
คันนี้น่าใช้มากลูกค้าเบาะสภาพดีเลยเบาะหนังเกียร์AUTOด้วยอ่ะเดี๋ยวด้านหลังนะคะ
ใช่ใช่ใช่
กระบะ4ประตูนะคะคันนี้ไม่แคบเลยกว้างขวางมากตรงกลางนะคะเอาออกมาวางแขนได้เบาะสภาพยังดีเลยลูกค้าให้ดูก่อนโอ้โห คันนี้สวยนะคะคุ้มมาก ตรงนี้นะคะเป็นแบบนี้เลย
อ่ะนี่เต้าเสียบนะคะ นี่
อันนี้ก็คือเหมือนสไตล์แคมปิ้งเนาะเสียบโน้ตบุ๊กนะคะ
ใช่ใช่
เสียบไดร์เป่าผมได้หมดเลย
ใช้ได้จริงนะ
เดี๋ยวให้ดูล้อแม็ก
ด้านหลัง
คันนี้ก็เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะลูกค้า ช่วงล่าง
อ่ะ เดิมสนิทเลยจ้ะบอกเลยนะคะแต้มสีครบทุกจุดนะคะท่อเดิมนะคะคันนี้
ยางอะไหล่มีพร้อมเลยลูกค้า
ส่วน
ท่านใดสนใจนะคะเดินทางกันเข้ามาได้เลยที่จังหวัดนนทบุรีนะคะอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยเส้นรัตนาธิเบศร์นะคะติดกับ MRT สายสีม่วงด้วยลูกค้าสถานีบางกระสอทางออกที่1อยู่ติดกับร้านแบบนี้เลยร้านเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะทางเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีนะคะถึงหน้าบ้านเลยไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าบริการนะคะส่วนฝากระโปรงหน้าเขาเป็นโช้คแบบนี้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันก่อน
โช้ค เครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบนะคะคันนี้ 180 แรงม้าแรงนะ
เหลือๆเลย
ฟอร์ดนะ เราว่าเขาไม่ได้อยู่แล้วนะคะเขาหนึบเขาแรงเขาขับดีมากนะคะคันนี้ไม่ได้อยากอวยนะแต่ว่าจากการใช้งานจริงๆนะคะ สำหรับท่านใดที่ชอบเดินทางไกลชอบเข้าโค้งอย่างนี้นะเหมาะเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ราคาไม่แรงเลยเอาดี ราคานี้จริงดิ เอามาเราขายอยู่ที่ 679,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้าจริงๆ 679,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ